ที่ต่อออกเฉินสามตัวหนูกับจิมมี่ก็จะกำหมัด
แกคิดว่าพิษน้ำหน้าพี่จะออกเฉินทั้งสามตัวเหรอเราคิดว่า คิดอะไรผิดหรือเปล่า
พี่ ดวงพี่ไม่ได้ดีขนาดนั้น
แต่จิมมี่ออก
เออ
W สองตัว
มัน W มัน มันมันพูดยากอะทำอะคือพี่มี พี่มีเสื่อนเชิญที่ดีไง
ตรงพี่มีสื่อ
ถึงใต้น้ำ
สื่ออัญเชิญ
เสื่อนเชิญขี้
เล่นโดนอะ
อืม
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดพออีที่
ไม่ โอ้ยเหี้ย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนติ๊กน่ะ
หน้า ได้ละ
ชื่อฮันเตอร์ต่อหน้ากูมึงต้องไป
ตรงนี้เหรอ
ในในห้องห้องซ่อมรถ
ลงนรกใน
ห้องซ่อมรถเหรอ
มา
มาไหนมาไหนเออสุดยอด
ปืนมันดีจริง
ปืนนีล่าโดน nerf
เออนะ
ปืนนีล่าโดน nerf
อีกแล้วเหรอ
ๆอ๋ออีกแล้ว
เห็นเขาบอกว่า มันจะนิ่งแค่ห้านัดแรก
อ๋อ
โอ้โห
แล้วแล้ว rate of fire ปืนนี้อย่างเร็วเลยนะ
อย่ายิงเลย
มันก็จะยิงไม่ตายเพราะว่ากระสุนมันทะลุไปก่อนอืมอันนี้ผมพอเข้าใจได้
ประมาณนี้
สแกนเห็นกูไอ้สัตว์ หยุดเล่นกล้องได้แล้วอีผี
มันมาจากทางไหนวะ
หน้าต่างในห้อง ว่ายังไงต้นไม้โบเกนพายกันจะเห็นอะไรบ้าง
What?
วัด ฮะยังไงเกิดอะไรขึ้น ฮะ
กระสุนดิบ
มันติด
กระสุนดิบ
มันเต้นมันเต้น
เออวันเต็ดใช่ เรื่องอันนี้พีคจริง
แม้นี่ก็ติดสกีแล้วทีนี้ก็เป็น rpg แล้ว
เนี่ยเอาแล้วไงถามมาวาจาศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว ก็ใช่
แน่หรอก มีอาจจะมาทุกวันก็ได้ใครจะไปรู้
เออไม่
เออ
เอางั้นหนูก็เล่น Elden Ring
มีอาจจะ ได้เดี๋ยวพี่เล่นด้วยเล่นลิง พี่ไปเข้าไปป่วนโลกทำไม
เออดูเล่นในคอมจิมี่จะเป็นยังไง
เนี่ยเดี๋ยวพี่ซื้อคอมเล่นด้วย
โอ้ย
เชี่ย
โคตรเฮด
เครียดตั้งรหัสเล่นออฟไลน์
อยากอยากอยาก
มืดบอด
มืดบอดทำไมจิตใจมืดบอดอย่างนี้
เฮ้ยเดินไปข้างหน้าสิมีของอยู่นะอ้า ไอ้เหี้ยตก
มันใส่เสียงทำว่านี้ไว้
เหว ทำกันบ่อยชิบหายเลยเฮ้ยตรงนี้มีของนะดูสิอ้า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
พี่เขียนประจำอะ to the light อะ
<laughs> อีตรงนี้มีของนะเดินลงไปสิ
บูท ระวังเพื่อนนะจะทำไมผมยังยังโอเค
เดินลงไปกินของสิ
แล้วก็ล่วงไปตาย
ข้างหน้านี่มีของอยู่แหละ
เนี่ยอะไรนะสังคมเกมมันจะเป็นมันจะสดใสด้วยคนอย่างเงี้ย
แต่เขาก็จะไปกด dislike กันให้แบบเอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันตอแหลนะอย่าไปเชื่อมันหรือไม่ก็มีเขียงข้างๆอะ
เออ
พี่ประจำอะ to the right
<laughs>
อะไร เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งขออีกขอแป๊บหนึ่งโอ้ย เกิดสักห้าสิบมันหมด
ทุกคนวันนี้ทุกคนปวดท้อง